มาทุกคน วันนี้เข้าครัวนะครับ ตำส้มตำ มา เริ่มกันเลย ฝีมือนายเอก ฝีมือผมเองนี่แหละ พริกใส่ลงไป กี่เม็ดไม่รู้ กระเทียม ใส่ลงไป นี่ ตำโปงเลงโปงเลง ผงชูรส เป็นเทคนิค หลายๆคนเขาก็ทำนะ ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลลงไปเพื่อที่ให้มันตำง่าย เอา ตาลนี่ ลงไป ลุย แมง คอยดูความแซ่บ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะ โอ้ มะนาวทีนี้ ใส่ลงไป ทำชอบเด้อ เอา แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ เอาเม็ดมันออกด้วย มะเขือเทศใส่ลงไป ทำกินง่ายๆนะ อย่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ นะ โอเค น้ำปลาใส่ลงไป ปงปงปง น้ำปลาใส่ลงไป แล้วแต่ชอบ ไป นัวๆ นี่ ปลาร้าสดใส่ลงไป โอ้เอาไงดีตัวดีกว่าเนาะ นี่ใส่ตัวเลยครับทุกคน มับเขาให้ มา โคเลโคเลทีนี้ ชิมก่อน มะนาวสักหน่อย โอเค เอาทีนี้ มะละกอของเรามา ใส่ลงไปมา โอ เคนี่ กินอย่างหอมอ่ะทุกคน โอ้โห น้ำลายแตก โอ้โห มา ถ้าได้ปูนาดองด้วยนะ เด็ดมาก ได้ไม่มี เข้าแล้ว ซีมทีนี้ โอ้กินปลาร้า เดี๋ยวมาปลาร้า ไปตรงไหน แซ่บนี่ แล้ว จัดจาน จานอยู่ไหนเนาะทีนี้จาน เรานี่ใส่จานนี้เลย มา ปึ๊บ ขยับออกไปหน่อย ความลงไปโอ้โห นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคน โอ้ โหตัวมันลงมาก่อนเลย โอ้โห ฟังแค่เสียงขูดครกแซ่บหลาย นี่ โอ้ย ไปแล้ว ไปครับทุกคน